สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปมาเลเซียตอนนี้จะพาเพื่อนๆไปทานบักกุเตย่านเคปง เคปงนี่อยู่ทางตอนเหนือของกัวลาลัมเปอร์ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ในกัวลาลัมเปอร์นะครับมา เพื่อนของผมเนี่ยนะฮะคุณ ตันนะครับคุณตันเนี่ยก็ เขาตอนเนี้ยเขาพามาทานบักกุเตคือถนนเส้นนี้เนี่ยนะเพื่อนๆ เป็นถนนที่เรียกว่า เป็นถนนสายบักกุเตเลยนะครับคือการจราจรเนี่ยจะคับคั่งมากนะครับเพื่อนๆเห็นร้านที่อยู่ด้านหน้าไหมครับร้านรวงต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ไฟสว่างอยู่และผู้คนนี่บรรยากาศของนี่ฮะ เยอะจริงๆนะฮะคนทานเยอะจริงๆนะครับนี่ นะฮะเอาละฮะก็เดี๋ยวจะพา
นี่ก็เป็นร้านเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้แหละครับแต่ไปต่างกรรมต่างวาระกันภาพก็เลยต่างกันหน่อยครับเพื่อนๆครับ ร้านนี้นะครับเพื่อนๆครับชื่อฮิงกีบักกุเตครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงและดังที่สุดนะครับได้รับรางวัลมากมายเห็นไหมครับได้รับรางวัลมิชลินด้วยครับ
เนี่ยก็คือร้านนี้นะครับซึ่ง มีผู้คนเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นบักกุเตที่ นะน่าจะ อร่อยที่สุดร้านหนึ่งแหละครับเพราะว่า พามาทานนะครับพามาทานเดี๋ยว นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับ บรรยากาศของร้าน ที่มาก่อนนี่คืออะไรคือจักโก้ยนะจักโก้ย จักโก้ย แล้วก็น้ำชา อย่างอื่นก็รอก่อนนะครับรอก่อน นะครับบรรยากาศของร้านนะฮะโอ้โห คนเยอะมากครับเพื่อนๆอันนี้คือ ค่ำคืนที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซีย นะเป็นร้านนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมพาเดินออกไปข้างนอกก่อนนะรอกับข้าวก่อนนะครับนะรอกับข้าวก่อน กับข้าวยังไม่มานะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับบรรยากาศที่ร้านที่ โอเคมากๆเลยนะครับ
อ้าวกับข้าวมาแล้วครับเพื่อนๆดูหน้าตาครับ แต่ละอันนี้โอ้โหสั่งอันหนึ่งสั่งเบิ้ลบ้างนะครับมันอร่อยจริงๆนะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างแต่ว่า อร่อยจริงๆเพื่อนๆนะฮะทานไปแล้วนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ อร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูถ้วยในตอนท้ายนะครับว่ามันจะเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับเกลี้ยงทุกอย่างเลยขนาดสั่งมาเยอะแยะนะครับ